แต่แน่ๆค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะพี่หมอก็จะมาดูดวงเกี่ยวกับเรื่องความรักให้กับทุกคนนะคะในหัวข้อที่ว่าคนของคุณ เขาจะกลับมาหาคุณอีกครั้งไหม หรือเขาจะเงียบหายไปจากชีวิตของคุณนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้พี่หมอจะเปิดไพ่ให้3ใบแล้วมาดูพลังงานของไพ่กันถ้าเป็นพลังงานที่ดีรับไว้ถ้าไม่ใช่พลังงานที่ดีปล่อยผ่านไปนะครับพลังงานของไพ่ขึ้น Queen of the Cup แปลว่าเขาจะกลับมาหาคุณแน่นอนเขายังมีความรู้สึกดีๆกับคุณอยู่ไพ่10เหรียญแปลว่ายังมีความเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ยังรักคุณอยู่อย่างแน่นอนเนาะอาจจะมีออกนอกลู่นอกทางผิดพลาดบ้างแต่รู้สึกผิดและอยากกลับมานะคะขึ้นไพ่ใบนี้2ไม้เท้ามันเป็นพลังงานเหมือนเขาอยากปรับความเข้าใจอยากพูดอยากขอโทษ อยากบอกว่าสิ่งที่เขาทำไปมันผิดพลาดไปแล้ว เขาทำไปโดยที่ไม่ได้คิดทำไปเพราะอารมณ์นะคะเป็นพลังงานที่เขาจะกลับมาแน่นอนแล้วคุณกับเขาจะได้มาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าใครผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วเหมือนกำลังรอคอยความรักของคุณอยู่นะคะพี่หมอขออธิษฐานให้คุณประสบความสำเร็จและสมหวังในเร็วๆวันนี้7วัน5วัน10วันนี้นะคะขอให้ทุกท่านที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้จงมีแต่ความโชคดีสุขสมหวังแล้วก็เจอคนที่ดีต่อใจสำหรับคุณค่ะ